รอดตายเป็นควายควิด อยู่ได้ทุกวัน จะกินก็กินนะเอ๋
ค่ะ
ยังกินข้าว
ไม่กินหรอกยังไม่ได้กินข้าว
แกงปลา แม่เขาผัดไส้หมูจะกินไข่ดาวเค็มก็อยู่ในตู้ทอดกันเองนะคะ
เออวันนั้นแม่ก็ต้มไส้หมูไว้ ผัดแล้วเหรอ
จ้ะ เอ๋จะกินก็กิน จะกินจังเลยที่ชอบเก็บหัวก้างไว้ดูดเหมือนกันเลยนะ <laughs> เข้าใจกันเนาะเราเนาะหนูก็เก็บไว้นะ ก้างปลาหัวปลาเนี่ย เราคนที่ไม่เคยเห็นมาหาน้องหนึ่งกินเหล้ากันอย่างใช่ เพื่อนหนูนะ น้องหม่อมอะ เขาตายไปแล้วพี่ วายชีวาวาดไปแล้ว กินเหล้ามากแล้วเขากินแบบเหล้าขาวอะเนาะ ตับก็ระเบิดเปิดเปิงหมด แล้วก็ เวลาป่วยแล้วทีเนี้ยหมอนัดก็ไม่ไปประมาณแบบกลัว ไม่อยาก นู่นนี่นั่นอะผลสุดท้ายจุดจบก็ต้องไปแล้วก็ไปก็วาระสุดท้าย <coughs> เหมือนหนูอะพี่ตา พรุ่งนี้ที่โรงพยาบาลรวมแพทย์ก็นัดหนูไปอัลตราซาวด์เนี่ยแล้วช่วงนี้หนูดื่มเบียร์บ่อยใช่ไหมหนูไม่อยากจะไปเลยนะ หนูกลัว <laughs> พรุ่งนี้มีนัดเนี่ยนัดกับคุณหมออะไรนะ ไปก็เสียตังค์ด้วยสิหลายพัน
จ้ะไหนเจ๊ผัดไส้หมูอ่ะ
แม่ผัดไส้หมู
ไปต้องนะ คุณหนึ่งทาน ปลาเกลี้ยงแมวร้องไห้ <laughs> แมวหนูไม่ให้กินนะ พี่ป้อมหนูให้แมวหนูให้กิน อาหารอย่างเดียว หนูกวนเป็นโรคไตหนูไม่ให้กินอาหารคน จับอยู่ก็โทรศัพท์นี่แหละทำไมจะโอนตังค์ให้พี่ไง
โอ้ย ไม่ต้องทำเองทำช้า
รวมแพทย์แพงแต่ยาดีใช่ไหม สวัสดีค่ะแม่แม่สวัสดีค่ะ เสียดายเขาไม่รับบัตรประกันสังคมใช่ไหม ไปทีก็เนาะเสียหลายบาท ถึงไม่ค่อยอยากจะไปด้วย <laughs> จัง
มาแล้ว
ก็ไปอัลตราซาวด์มา3 รอบแล้ว6 เดือนครั้ง6 เดือนครั้ง6 เดือนครั้ง ดูความเคลื่อนไหว
What is this, Mom?
อืม
ไหนอ่ะ เนี่ย ต้มปลา
เจ๊กินยัง
ต้มปลาก็ตัวกินไปแล้วกินก็ เช้าไปแล้ว เดินไปเดินมา
อิ่มมาก แบตเตอรี่เหลือ 1% นะทุกคน จะหายวับไปก็ตาก็ไม่จะว่ากันนะ <coughs> ไล่กันจนแบบประคับประคองชาร์จมั่งแล้วอะไรมั่งแล้วอะ ประคับกันมาประคองกันมานานแล้ว
ที่ปลาเมื่อวานนี้นี่
เมื่อวาน ค่าหมอคุณยายแพงไหมครับคุณ120ครับพี่ป้อม เสียส่วนเกิน120ค่ายาค่ายาฉีดค่าอะไรครับมั้ง เสีย120 <coughs> จะมาเก็บก็ยายผันเนี่ย <laughs> จะได้ไหม <laughs> อ้าวโทรศัพท์เขานี่หว่าไม่ใช่ของเรา อิ่ม
ใครกินเป็นตัว
กินปลาหมดเป็นตัวตัวฮะแล้วไข่เค็มอีกหนึ่งลูกทอดอ่ะ
ใคร
โอ้โห
เมื่อกี้หนูปูผ้า
อ๋อ
หนูปูผ้า
เอะอะปูผ้ากันแล้วขาครบอ่ะนะ ใครมั่งอ่ะ
มันใหญ่ก็ไปกินเตะ
แล้วใครกับฉันมีงานเยอะนะคะ เขาขาดขาเขาจะให้หนูลงให้ขายก็
นี่ก็ช่วยพี่หนึ่งแต่ทำน้ำพริก
ป้าพรไปแล้วเหรอไปเที่ยวไปแล้ว เดี๋ยวหนูหาขามาให้เดี๋ยว ถามแมวซิว่างไหม หนูจะไม่ว่างสิหนูงานเยอะอะ
จนป่านนี้แล้วอะแมวไปไปแล้ว น้องตามขาก็ได้ไม่ได้
เจ๊ไส้ที่เจ๊ต้มไว้วันนั้นใช่ไหม
ไม่รู้จะทำไมแล้ว ปลาอร่อยพี่หนึ่ง
อร่อยไหม
อร่อย
อืมปลาอร่อย
โอ้นุ่นเขากินแกงปลาอร่อยกันนุ่น
โอ้ยนี่กินรสจัดเก่งอ่ะ
มึงกะเติมทันเนี่ย
อืมก็นั้นแหละ
ก็กินแกงปลากันใหญ่แล้วทุกคนเขาบอกอร่อยอร่อยนุ่น แม่บอก อ่ะแกงสามตัวเยอะเกินหนูกินคนเดียวก็หมดตัวไปเลยแม่ตัว <laughs> เห็นตัวใหญ่
It's good.
นี่ก็จ้าไปแล้ว เหนียวอ่ะนะ
ยายแทนเลยค่ะ
ไม่เหนียวมากอะ
ลำพัดกันแล้ว
เราจะผัดก็เคี่ยวไป
ผู้สูงอายุ พามาเมืองหิมะค่ะ
นั่นไหลก็ไปกินแต่
หลานสาวฉันไปเมืองหิมะแล้ว เพชรบูรณ์เขาค้อเขามีเมืองหิมะกันนะใช่ไหม
Steak อะไรอะ
ไม่รู้นะปากลำไยซื้อมาน่ะ
เตะก็ใส่เตะที่ไม้เสียบมามั้งที่เนี่ยไม่ได้
เออ
เขาไม่ได้เตะที่เป็นก้อนๆนะ
เป็นก้อน
เป็นก้อน
They got pork steak.
พอชิคเก้น
Yeah, I don't know.
สดสวยก็ทำ ขาย
I haven't seen like beef steak. Pork steak is like pork chop.
ลำเพยลำพัดอยู่วัดสกัดน้ำมัน นุชคุณนุชนะคะรับออเดอร์เรียบร้อยนะคะ สั่งส่งแล้วรบกวนแจ้งด้วยนะคะ ตอนเย็นทักมาขอเลขพัสดุได้ค่ะ น้ำพริกปลาย่างกระปุกใหญ่ เราไม่มีปลายทางนะคะต้องขอโทษด้วยนะคะ ขายของแป๊บนึงใครสนใจน้ำพริกนะคะ
What does that mean?
add ID มาได้เลยนะคะทุกคนค่ะ add ID มาได้เลยค่ะคุณยายไปไหนคะไปเที่ยวค่ะ
What even said?
ปลายทาง
Mm-hmm.
แล้วมีแนท
That mean?
to pay first
Gotta pay first.
not มา pay money
Pick up.
น้ำพริกพร้อมส่งนะคะพร้อมส่งค่ะ อะไรเนี่ย ไปย่างแบบนี้มีไหม อ๋อจะเอาไปย่างเหรอไม่มีค่ะ เราถ้า เราไม่ได้สั่งมาเผื่อไว้เนาะจะไปย่างอย่างเดียวไม่มีนะคะ ไม่มีค่ะ ถ้าจะซื้อไปย่างเราไม่มีขายให้นะคะ ถ้าแบบสั่งล่วงหน้าสั่งมาเผื่อบ้างอะไรอะไรเงี้ยก็ยังจะพอได้นะคะไอดีทักไปแล้วค่ะขอบคุณค่ะขอบคุณนะคะ น้ำพริกกากหมูเผ็ดไหมคะ เผ็ดปานกลางค่ะคุณขา เผ็ดปานกลางนะคะ คุณหนึ่งส่งน้ำพริกสั่งน้ำพริกตรงไหนคะ add ID ได้เลยค่ะคุณขา ID อยู่หน้าโปรไฟล์นะคะแอดมินคนสวยรออยู่ค่ะ add ID หน้าโปรไฟล์เลยนะคะ ง่ายๆค่ะคุณ <laughs> บางคนบอกสั่งยากเนาะ ถ้า add ID มาก็ง่ายๆแล้วค่ะ เบาๆ อะไรเนี่ย คนนี้อะไรอ่ะ
เติมข้าว
ใจมันลึกเนี่ยมันเลือกก็
มีน้ำพริกกากหมูไหมครับ
กินหมูได้
ไม่ชอบ
มีครับ นรกหรือเผาดีครับ แวบไปทางอื่นมาแป๊บกลับมาคุณหนึ่งยังอยู่ดูต่อดีกว่า <laughs> แบตจะหมดแล้วคุณ1%สุดท้ายนะคะเดี๋ยวจะแวบไปไม่เผ็ดอร่อยมากขอบคุณค่ะพี่ตาขอบคุณนะคะ คุณหนึ่งดูไลน์ป้าหน่อยหนูตอบช้าขอโทษนะคะคุณป้าขาหนูตอบช้านิดนึงนะคะป้ารับ500 กรัมใช่ไหมคะน้ำพริกเผา อ๋อสูตรดั้งเดิมใช่ไหมคะอ๋อได้ค่ะคุณป้าขา หนูตอบช้าต้องขอโทษนิดนึงนะคะ มันเนี่ยหนูก็สารวนเดินไปเดินมากว่ายายจะกินข้าวกินปลากับข้าวปลาก็เลยช้านิดนึงนะคะต้องขอโทษนะคะ add ID มาได้เลยค่ะทุกคนค่ะ add ID มาเลยค่ะ
FID อะไร
ไม่ปัก ออเดอร์ดิ address ลูก address
What do you mean address?
that ดี
I don't understand.
แบตใกล้หมดแล้วนะคะทุกคน ยังไงก็ขอบคุณทุกคนนะคะขอบคุณทุกการติดตามนะคะ
บัตร
ขอบคุณทุกคอมเมนต์เลยจ้า
ก็ประมาณว่า ตัว ID card นะ
ส่งแล้วรบกวนจังตอนเย็นทักขอเลขพัสดุได้นะคะต้องทักมาค่ะคือว่าหนูก็
แล้วก็ดู ID ที่จะส่งนี่เลย
เนาะมันเยอะ
It doesn't make any sense, Mom.
ตอนเย็นๆนะคะใครต้องการเลขพัสดุทักมาตอนเย็นๆนะคะ
โอ้ยน่ะ order something ก็ต้อง look ต้อง see รายได้
อะไรอ่ะ พริกไปย่างพริกอะไรอะไร เดี๋ยวค่าส่งออกเอง <laughs> บางคนเขาก็ไม่ค่อยเข้าใจเนาะ เราไม่มีปลายทางนะคะต้องขอโทษด้วยนะคะทุกคนขา ตอนนี้ตกงานที่บ้านรับคนงานหรือเปล่า
ใครอะ
ประเลศมาทำงานด้วย
เราก็แย่เนี่ย
รับ
บอกรักมาเลยเหมือน
ต้องตีดัมมี่ได้
แต่เล่นนี้ไม่ได้ไม่รับ
<laughs> ขาดขาบ่อยเหมือนกัน add ID มาได้นะคะสนใจน้ำพริกนะคะไปหายายตรงนู้นกันเถอะพวกเราปะ
หนึ่งมันยุ่งไปเนี่ย
ฮะ ก็ยุ่งนิดนึงนะพี่แดงเดี๋ยวนางโอ๊ตยังไม่มาเลยอะ
มาอย่าง
ยายหลับไปแล้วค่ะ หลับแล้วเหรอคะคุณยาย